เป็นทหารสิ่งเดียวที่อยากจะขอคือ
คือ
เอาปราสาทตาควายกูคืนมา
เฮ้ย
เออ
เอา เอาแล้วทีนี้เรื่องใหญ่แล้ว
เอาแล้วเว้ยผมไม่เกี่ยวนะ
เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้ว
กูพูดถึงกูพูดถึงถ้ากูเป็นทหาร
อ๋อ แต่มึงยังไม่ได้เป็นไง
กูยังไม่ได้เป็น
แต่ถ้าเกิดมึงเป็นปุ๊บมึงจะขอเลย
ปราสาทตาควายกูคืน
โอ้ย
เดี๋ยวก็เอาคืนได้ไม่ต้องห่วงหรอก เรายึดอยู่แล้วพูดแล้วคืนมาใช่ไหมเป็นลบกันไหมเราสองคน
เฮ้ย
มึงอย่ามานั่นเลย มึงไม่ช่วยชาติช่วยบ้านเมือง
มึงรู้ไหมกูไม่ช่วย
ถ้ามึงไปเนี่ยเขาก็ต้องไม่ต้องเสียอะไรแล้ว แค่มึงเอาไปเนี่ยเอาฟันไปอยู่บนภูเขาเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ย แค่นั้นแล้วคนข้างนอกเขาเข้ามาไม่ได้แล้วมึงมันโง่
เออว่ะไปกูไม่คิดเรื่องนี้นิดเดียวงั้นน่ะ นี่ฟันกูไม่ใช่รั้วกั้นกำแพงบ้าปะเนี่ย
เป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ
เอ้ย มึงอะมันแน่ มึงมึงร้องต่อกู
ครับ
เออคนหลายใจปุ๊บมึงสวมเลยเอา
ได้ครับ
มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวๆหน้ามนทำไมคนหลายใจ
ใครล่ะ
มึงไง มึง กูไปนะไม่ต้องร้องมึง
ครับ
มึงถามใครเนี่ย
เปล่าครับก็ร้องเพลงครับก็ตามเพลง
มึงร้องต่อกู
ก็ผมเลย
เออ
พอพี่ร้องเสร็จก็ผมเลย
มึงเลย
ก็เนี่ยครับได้ครับ
อุ้ยแม่งสอนใหญ่ สอนควายง่ายกว่ามึงอีก เอ้าสุดท้ายนะ
ครับผม
มันยกกลอง ทองแตงไทย
พี่จะ
สาวๆหน้ามนทำไมคนลายใจ
ใครล่ะ
มึง กูบอกว่ามึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงร้องมึงมึงอะ
โอโอเคเอาอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมขึ้นมั่งพี่ร้องต่อผม
ไอ้ไอ้เออพี่
โอ้ยโอ้ย หมวดหมวดใครล่ะใครล่ะ
ไม่โง่สิ หมดสิ
ใครล่ะแม่งเล่นเล่นกูหลายทีแล้วนะ เดี๋ยวพอผมร้องเสร็จปุ๊บ
เออ
พี่ก็ร้องต่อผมเลย
เออ
โอเคไหมครับ
กูร้องต่อมึง
มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออเออ มันน้อยใจน้อยใจเอ้า
ทำไมตอนกูไม่มีท่อนนี้วะ
เอออะไร
มันยกลอง
เออ
ฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออเออเออมันน้อยใจน้อย ใจ แต่มีคนเรียกให้รางวัล
ใครล่ะ
มึงไง มึงไง
ทำไมต้องเก่งขนาดนั้น
กูลองแบบเจ็บปวดเลย
inner
กูโป้ให้พรุ่งนี้หยุดงานหนึ่งวัน